ทัายสบายดีพี่น้องมากินข้าวทำกุ้งตูพายเด้อหล่ะกรับทักทายสบายดีพี่น้องชูเป็นทุกคนมากินข้าวน้ำตูพายกับสาวนางมาเด้อมาเด้อมาเด้อเด้อทุกคนเด้อเอารวมกันพี่น้องพุ่นโอ้โหเบิ้งพี่เบิ้งพี่ใหญ่เบิ้งนี่เบิ้งนี่พวกนุ้่งแซ่บงานพี่น้องเยตาบงพี่น้องเอ้ยปลาดุกปลาหยาตูพายสาวนางมึอนี่โอ้ยนิ้มเป็นยิ้มเป็นโยนน้ำคือชิ้แฉบเนาะชี้บเนาะโสดกินข้าวคมทุกคนเบาเจิดในพร้อนเนย สบายดี iscilla, พี่น,น andal, ze, ้องคือจิตตานิยมเลยค่ะได้หนิงข้าได้นั่งไก่สาวนอนบอนอมเนี่ยบอนอมเนี่ยลายคนเนี่ยสบายดีสบายดีบอนอมคนขี้เล่เด้อขี้เล่ก็ย่าสิเป๊ะๆในจังนอนมามามาทุกคนมามากินข้าวน้ำกันเลยพี่น้องเด้อเสียะน้ำกันเด้อทุกคนเด้อมามามาขัดเปิดทิ้งขึ้นมาหน้านาเฮียวๆเลยแมนคอยรถเหมือนใช่ปะแมนรถน้าซีเหี้ยวๆนะแมนรถแล้วนอกพะย่ะยมาเด้อมาเด้อเสียะน้ำกันเด้อถากฟองขึ้นหน่อยบ้านเอาขมอดเด้อย อันนี้ก็ชาคชายยากมีใส่ใส่หลังหังเลยะมัดละบดใส่อัน <c oughs> นั้นดได้ผนไฟจอนด้กูีม่าไฟจอนไฟฟ้าจอนดอขึ้นทางนอกก็ได้เรากินมุยยกางก มาเดิอมาเด้นแซ่บนำกันเด้อปลาโตปลาจดบลาจดคือหล่อใช่ปะคือหลอแท้บาจดกินบ่ตัไอูหันละอยู่หันะก่ไปอยู่หะลอเนี่ยมกินไตอคือหล่อใช่ปะเจิดป่ะพ่อเจ้านาชุดยอดล้วะบ่ มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้องกันเด้อทุกคนบอเจิดเนีข้าวกรองหล่อเด้อพ่อใหญ่แต่ยังมอยมัพ่อใหญ่พายยังโชว์พ่อใหญ่พายบ่ได้บ่แล้วพอใจแล้วบาทเพราะนางไกู่้สาวหน่อยเนาะเป็นอะไรตู้กินข้าวกับผู้สาวขันบ่กว่าบ่ตลกนำกับบ่มวนเนาะพ่อใหญ่เนาะบอตลกนำแน่มันจะงบอมวนเฮฮาเนาะพ่อใหญ่ขคือมือบอมล็อกเนาะครับบครับ เออชนะชกปชุนนาให้จุมเจ้าตำเองครับครก็ต้องเปลี่ยนคนตำเนาะเนาะจันเนาะโโดดชุนนาให้จันตำชุนะให้เบาเจิดชุนนึงให้เบาพรไม่เคยกินทีเมื่อเบาพรนั่นนี่น่ะขนาดเจ้าภาพยังไม่เคยตำให้มอกินเลยจังใจเลยมือนี้ไม่ได้ให้มือคนคอยปีกปลากับเจ้านางมือนี้ฮะชนะเขาปีกปลาชนะแม่เนาะบ้านนี้ยปาปลาตะเกนสี่ร้อยล้านอันไหนชนะเปลี่ยนคนตำเด้อชนะเปลี่ยนคนตำเนาะใหญ่มาไพจีตำ ถ้าผู้ใด้ตำดีก็ให้ผู้นั้นเลยเนาะเยมาเด้อเอฟซีทุกคนกินข้าวนำกันเด้อคอยหั่นบ่แม่นอยู่ก็อาเด้อคอยชี้มือคอยเองก็คอยแซบอยู่แล้วคอยตำมเนด้วยแม่นะขมายิ้ไร่ได้แซบอยู่ผักวะเนี่ยยข้าวยังไงกินข้าวกับผู้สาวน้ำมอนเนาะโอ้ได้กินข้าวกับผู้สาวคนชุดทันแลรไม่ได้ใช้ไปได้คุณนะ่นคุณยายน้ำมักประแดกตอนประแดกตัวบ๊อบหนเลยนะจีกินบ๊อบจบมาเนี่ยนะ พอยหันทางแล้วเอาขึ้นแล้วเอาไปวางเดี๋่แล้วอ่ะอ่ะเป็นรอบพญาเป็นแบบนี้นะกินในดงให้ขับครับกินข้าวแซ่บเนาะแบบนี้เนาะตู้เนาะนั่งก็นั่งเฮียกูสาวนั่นเบานั่งเฮียกูสาวหน่อยเนาะขงงล เรื่องสาวน้อยชาวข้บัปากได้เขาว่ากินข้าวปลาแม่นบัวตุกกำลังกินข้าวจานข้านปรากินเนื่อกินอยู่เนาะเขากินข้าวปลาเขาว่ามากินข้าวปลากินกินเนื้อปลาเนาะอะไรไงไปกินข้าวกับชาวนางในไปกินข้าวหอมผานจากเธอเลยน่ะเธอที่ช้อนมาเนี่ยช้ำแล้วเปล่าช้ำเธออยู่ใช่เลย อยู่เฮือนลาวลลวก็ดูโอ้อยู่เฮือนลาเนาะไปเท่านั้นหาเะถายรสถานะฉันนา่งให้เประเ็นตุพายจะเประเช็นละนี่ยให้นกว่าประเช็นต์ฉันตัายค่ะกับเประเช็นต์แต่รจมาเร่นนำเลยนสนอะใร้ปรเอยู่แล้วอะไเราชนะชาวเปอเนชาวชาวไม่มเาวเทาวร่นางให้ชาวปอระเ็นยังไง่ะแต่ชาวชาวันให้มันอยากสิบเปอร์เหม บาอมแต่ว่ายังมาท่านจีบนี่ยังเาวเก่อนแหละกันจีบนี่จกักสิทำอะไรนี่เออแต่พอชนะตัวพายจะจนเฮือนอยู่สัญง <c oughs> ัง <c oughs> แค่สินแรนนั่นนะเร <c oughs> ื่องเคีื่องชี้ส่วนมากก็คือก,กันอิจฉามเน<อ>าะเรื่อ,อ,องชี้ในบ้านแล้วมาหมักจะนอนละหมักหรอกจะหน่อยเขานี่นะเขาบอกว่าดูได้ดีชูชีเราได้นั่นไม่ชนะ บ่อายเราได้บ่เขาบอกนายได้ก็เลี้ยงช่างเทาค่ะเป็นใครก็ดูใครก็ดูตายดูใครก็ตายทายงานได้ค่าว่าเลี้ยงช่างเทาเลี้ยงช่างน้อยตายจ้อยบ่มีค่ามบ่มียังแม่นบ่บ่แหล่โอ้แสดงว่าเลี้ยงตู้นี่ได้ค่าได้งะแล้วนี่แล้วบ่มักอะไรเออ ยังน้อยเราเฉยมากอีแต่เดียวได้กินข้าลังกันเด้อมีแต่คนลาลาบ่อยๆนั่นเนาะอยู่ทางนี้มีแต่คนเฮียวเฮิองเขาเขาแยกกันเถะนะเขาแยกกันเนาะเป็นถ้าเป็นเชียงชี้ถือกันชกูเท่าอากูถักเป็เขาแยกกันเนาะพวกนายเฮียแล้วเขาอยู่กันอ๋อเฮียรวันนี้พิชามักแนเนาะพี่ใหญ่พิชามักนาเฮียเนาะพี่ใหญ่เป็นเป็นเป็นแบบบ้านหนองโบเป็นขนาดไหนพิชามักไ่ได้มักต้องกวนรอสมุอเนาะพี่ใหญ่ คนรอกินบ่ได้เนาะใช้หัวตัตบิดเลอหัวถักความรอกินบ่ได้เอผายมันลุกก่อนเนาะทำไม่ก่อนขมักคนเหี้ยเดียวเนี่ยเป็นขวานนาดาเียเหี้ยเป็นยังขวานมันดุมันดุมันมันตักแดดตักคนมันเดียวมันดุออคนละลอยกินข้าวรางเมืองเลยนอนไม่เมาหมาเนี่ยน่ใหญ่ กินน้ำตะกี้เป็นว่าเอาผัวกะหายเอาผัวมื่อเช้าเหมือนกันบาลังมือเนาะเข้าบาลังมืออถ้าคนตะบอดอืมได้มาพ่อแม่ผัวตะบอดมาเดิมมาเดิมมาเดิมมาแซ่บๆน้ำกันเดิมมื่อนี้มากินข้าซ้ำมื่อคีนมื่อนี้โอ้ยโอกาสดีหลายพี่น้องมื่อนี้ฮะได้มากินข้าวกับตู้พายและก็สาวนางมื่อนี้มาลุ้นกันพี่น้อง วาตูพายสิจีบสาวนางมีวาสีโอเคหรือบ่อทุกคนทารุ่นทารุ่นทุกคนยังกินเข่าตัวนี้ฮะไม่ท้าว่าน่าหนากว่ากินเข่ามาลากมือแล้วเนาะเขาว่าคนจะกินนะคันมือเก่งแล้วเขาาเอาอะไรนะม้วนแล้วใครเลี้ยงเนาะเขาจับมือบางก่องเขาจับมือบางกล่องอืมไอ้ที่อย่างไรคนจับมือแล้ก่อนถ้าคันเป็นเดียวนี้เนี่ยได้เรื่องตู้เออ ขอจัดการห้ได้ท่านเดี๋ยวนี้บาคนที้ข้านกินคำาบรางมือตะกี้บาคนดูคนดูได้ท่านหมอท่านคนจริงก็คือกันไปจับตะกี้กันนะโอ้มาถีบข่านคือกันอะไรบอเนาะบูคือกันบ่อตบ่อเราจ้กทันรักก็มาร่างมือแล้วเนาะใช่ไหชากรูปเอาร้ึวตะบ่ดปะตะบอใมาไหตะบอดป็นสุตรช่วยบักไงเนาะ มันนี่เขาว่ากระตอกนี่ยมันต้องล้างแล you know? n, ้วมันนี่เห็นไหมความบังคับเลยนะนี่ฮะเฮ็ดได้ไหมมันต้องล้างฮะเฮ็ดได้ไหมมันต้องล้างฮะมดก่อนมดก่อนจ้องหน่อยเนาะโอ้ไทยเดย์ต่ำเนาะคือว่าแชกแต่มัดจ้องหน่อยนะอย่างนี้บอสยันตู้โบอิ่มมัด้อเดียวน้อยโบโบได้บอสน่าท้องหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นงอ้งนะพญายคอยว่าี่มือคอยบรได้ตกนั่พญายนี่ท่นผู้ใดบรได้กินี่มือคอยเอาไว้จะพาไปจะอุเงละโอ้ยคอยคอยกินทอดคนคนบางคนเนาะคนอยู่ใกล้ๆกลเซโนะนะจะให้มากินซีมือเด้อยู่ใกล้เซโนะหรือเปล่าขมปูปูาดุกปจับจอดน้ำแนมแบบที่น้ำกาดอย่างเช้าจะแกแก้ง ในอะบิบูมชานางอนไว้ตัวแหนล้วมั้ยยงดูเป็นไรชานางทำมนี่ทำเปางบ่มันนี่างแล้วมันั่พายมือนี่ยั้ยังบมถึงเลขมือถึงเลขก่อนละเห็นไหมมือมือได้ไปอะมือมือได้ไปคือมือถึงเลขโอ้ยตัวเองอ้สดายล มันได้โตอ่ะแซ่บอยู่บ่อมันมีเผากระลูกกระรันนะอร่อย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 มากใครไหมอร่อยมากบ้านนอมกับฟูดไทยอยู่แซ่บกินยำได้ก็แซ่บยำนั่นหือแซบหรเกี๊ยงเนาะวันนี้เฉพาะบ่านน้อมว่ากระตูนมันยากลแางว่าโอ้แสดงว่าซีมือลาวในโบราณธรรมดาหมดแล้วหมดแล้วนี่ บบเพราะว่าบ,บมูเคียวเพราะว่ามันให้นางตำให้กินบ้างนางตำกินบะเบดิดตำหน่อยเยอะอกินบะเบิดนั่นแบบเดีแล้วว่าเปแซ่บตำลายและวะ้ลละวว่าจครก็จะชอบบวกกินคนล้ะนอจะนางฮัมม์หักลาย,ต,าลายตู้หักหลา,ายตั้งถกคนเลย Say, kìa nga mất, anh hòa. Mười lăm lăm nga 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 này nga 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 แซ่บจะบอตู้แซ่บจบอแซ่บชนานเลยแซ่บบอนางนแซ่บซบโอ้ยด้กินข่าวกับปบเบาอปบเบาเมียเพอตัวนี้เลยบเพอเพจะบอเมียเมเพอหรือว่าเมียเมียปล่อย้ลาเมียมาหาอ้ากรบเบาลอยเมียมากเบาลอยเมียลอยเมียมาชานาแล้วนอยเยกินข่าวกินหน้าเบาลอยเมียปลาหางแดงถือว่าินไเตอนนี้ไปเพชหางแดงคลิปหนาอกันไหมว่าจะดินบ๊ายปลาชูดบปลาหางแดงบ่ปลา ป้ากูกเมป้าิมเลยงอป้าสูตรนะป้ายาคูไดป้ายาคูนะป้าสูตรอิ่มเลยพี่น้องเนี่ยสูตรก่ออิ่มแล้วค่จะได้จบทิ่แล้วขมาตู้นะขับมาเอาดินดิเื่อนมึงชงเขาไ่ได้พี่น้องพ่อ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 ก่อพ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 อพ่อ่อพอพ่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 อพิอพพ่่พอ่อพพอ่พิพอ่พพออ่อ่อพีพ่ออ่อพ่อ่ ผู้สาวออกแล้วก็ยังนวลอยู่พุ่นทางพุ่นงั่นใส่หั่นใส่กินนต่มันมืดไดกินมันเบิดได้ยังปีนอยู่กินแต่มันมบดถ้าไม่ใครกินแต่ตัวเอ้ยบัดหมดเลยเจ้าเด้งไปหมดเลยเพียงเลยตาช่องเครื่องหมดไวเเพราะนั่นั่นตัวเอ้ยเอาไว้มันก็เป็นคนกินแต่ใหญ่ยหญเถ่าแต่กินให้หมดกินปลาเหนียวโบยมาเขาโบยมาเนี่ยวัยเอินแม่ยอมเอินมันได้ไหมมามันขุ่นเอินมันได้มันกินกลาง ยาเฮ็ดกินมัดนะจับกระได้นอตีเออมตีนขาจะมือตีนจอกเบา้างข้างหลังอะหอมจอกจอกจอกกินนามมัดล่างมือก็ได้จังกินนามได้ัตละข้าวแต่ลมือจับนะบิปลาปลาสิงล่างมือล่างมือขอเวลาจ้ะเดียวที่ตมอนด้นนอก ตำเนี่ยแล้วโคดีงามตำกันโอ้ยตู้แล้วจนคุยกินตำกับโพดพจนจ้ำกินน้าอันพานาเน่บัวปิ้งเผาโลดเผาลรสจัดเนาะเผาบ่ใส่เกลือใส่ยังนะเผาเนี่ยไม่ต้องใส่เกลือกันอันอันหวานได้ตุ่งสีนหวานหวานเขาเห็นปลาเผาไม่บันชุบยอดบม่ต้องใส่เกลือได้สะอดนะวันตุ่งกินกินกิน กินตรงกินมากก,กิน